ภาพที่ เจ้าของรถถ่ายจากด้านในรถเนี่ยนะครับเป็นกรณีที่เจ้าหน้าที่ออกมา แล้วก็มีการทุบรถที่เข้ามาปิดล้อมอยู่เนี่ยนะฮะไปดูภาพกันก่อนฮะ ถ่ายจากด้านในนะฮะ
ดูดิ
No, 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 no.
อย่านะอย่า ยอม
อะไรอ่ะ
มันมาตัดคอ
พี่
มีแต่ผู้หญิงนะ ปล่อยลง
ไม่ครับไม่ครับไม่ดิพี่ ทำไมทำงี้วะ ไม่พี่ขอ
เฮ้ยส่งขอร้องขอความช่วยเหลือไป อย่า
อีกมุมหนึ่งนะครับ เป็น กรณีทุบรถ ของผู้ชุมนุมเนี่ยนะครับถ่ายจากด้านนอกนะฮะ
ถ้าเสียงมาอาจจะได้มีการสัมภาษณ์นะฮะ
และนี่คือเสียงของผู้ชุมนุมที่อยู่ในรถตอนที่เกิดเหตุการณ์นี้เนี่ยนะครับเชิญฮะ
มาครับด้านนี้ครับ รถของจิตอาสาครับเราเป็นจิตอาสา เผาตำรวจเผา ทุกอย่างหมดเลยครับ
ราชดำเนินด้วยกัน
อ๋อ
นั่น
นี่เลย
นั่นไอ้ที่ไอ้ กระทรวงการคลังอะพี่
อ๋อที่ทาง
ราชดำเนิน
รถคนที่เขาด้วยทำน้ำพักน้ำเลงของเขาครับอยากแม้แต่มาทำบันนี้ มัน
เนี่ยครับ บางกระแสก็ระบุว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหลังจากที่เกิดการประทะกันในช่วงสายนะครับและช่วงบ่ายก็เกิดการออกมาตอบโต้หลังจากที่ตำรวจปิดล้อมเนี่ยนะฮะตำรวจถูกปิดล้อม เราก็นำเสนอภาพนะครับก็จะไม่ตัดสินอะไรทั้งสิ้นเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ